สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีคือเก่านะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งโรตารี่นะครับ เมตร 60 นะครับ โรตารี่ตัวนี้เป็นเมตร 60 นะครับ มียอยปั่น มีหยังให้ครบนะครับ ใช้งานได้ปกติ ใช้งานได้ปกตินะครับ สติกเกอร์ก็ยังครบนะครับ ก็สภาพตามการใช้งานนะครับ ก็ทำงานได้ปกติ โครงสร้างงาม เดี๋ยวพามาเบิ่งแข้วฟันนะครับ โอ้ย นี่นะครับ โอ้ย ขออภัยนะครับ <laughs> ยกบ่ไหว นี่ครับ ประมาณนี้ ฟันโรตารี่นะครับ ก็ทำงานได้ปกตินะครับ แข้วก็ถือว่ายังหลายนะครับ 70% ได้ครับ มีสกีนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 24,000 บาทนะครับ 24,000 บาท มียอยปั่นให้นะครับ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ ราคาก็ต่อรองได้ คุยกันได้นะครับ หรือเข้ามาเบิ่งหน้าร้านนะครับ ก็ร้านตั้งอยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ ร้านตั้งอยู่ในตัวอำเภอเลยนะครับ ห่างจากไฟแดง 2 กิโลนะครับ อยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหาครับ ผู้ใดสนใจก็แวะเข้ามาเบิ่งครับ หรือโทรสอบถามนะครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ